Ta tỏ thay nào xì hả nè. Ô giờ chẳng nó xuống trong trong là thế. Thế chuyện ăn tấu này nữa.
ก็ฮะ สองสองtrong ấy giờ nên cho phi ha cái sau chỗ nó sẽ cái mà dây phú về trong dân của sát tổ này lấy là cái này một cái đóครับ
สวัสดีพี่น้องครับ อันนี้ผมจะพามาดูหมัดไม้ตัวนี้นกกินครับจ้ะนกกินเยอะมากเด้อหมัดไม้ตัวนี้ ผลคือกำลังขึ้นไม้มาถ่ายรูปอย่างเดียวในหมัดไม้ตัวนะสุกมาสีแดงแต่สุกมันสีเหลือง เยอะมากเด้อนี่นะไก่จ้ะโอ้มันใหญ่มันมาเล็กๆก็มีต้นใหญ่ต้นไม้นี่ใหญ่เลยผลกำลังขึ้น ขึ้นมาสูงเด้ประมาณร้อยเมตรเด้อพาเดียวไปเต้นกินเด้อตอนนี้คนยิงได้ตัวกระหอกนี่มันเฮาโตแล้วกำลังไปเต้นกินเด้อไปกินนั่นเดียวเด้
นี่ครับ
อพี่น้องเด้อ
กำลังมันเต้นกินครับ
เก้าตัวนกเนาะ
โอ้
อืม
ในเช้านี้ก็ได้เยอะมากเนาะ
จงกันนะมึงดูตัวนี้เนาะ
นั่นยังเหลือจิตตัวถุงยานั้นนะ
สิบตัวตัวหอกแดงเนาะ
อันนี้ตัวนะยิงงั้นบดตายดีมันจะจับจับไปติ
หอกแดง เนาะเจ็ดตัว
Trong thời rồi
สิบ สอง ตัว
thời rồi tôi lấy trong cái thơ tôi có tôi này tôi bé tôi
เด้อ
สามตัว
đó
เนี่ย ทั้งหมด
nó tôi có bé tôi
ได้อยู่สิบสามตัวเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง
cứ cho lấy thế
เมื่อเช้านี้ก็ได้
อืมไม่ทราบเลยได้
เยอะมาก ก็พอละเต้นกินตอน
สิบสามตัวเนาะ พอแต่งกินละ
ขาดเช้า
เนี่ยอู้จับปิ้งกินเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวนะ จะไปว่าจีตัวได้ใช้นะ
บ่มา
เป็นปิ้งก็ได้
จะไปนอกเกียร์นะอย่าไป
ต้มก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ต้มบ่เนาะ
เนี่ย
มาเจ็ดคนมา
ติดตามเบิ่งติดตามเบิ่งเนาะ
ห้ามาห้าคน
จะได้ ติดตามเบิ่งเสือจะปิ้งนกให้กินปิ้งนก
เดี๋ยวกินอันเดียวเด้อเพื่อนเด้อก
ำลังครัวเด้อครัวตัวฮอกเด้อ
Kia thì ẻo cái bỏ tao nó
กำลังคอตัวเหาะเด้อพอแล้วบ่ยามแล้วมาในกระตุกนี่กระตุกนั่งจ้อง
kia lời kia là chụp đấy cái lời kia này là lời kia này cái kia có chú có con nhiều mó cái lọt đon
เอาเลย
เลยพี่น้องเลยเดี๋ยวนี้เรากำลัง
เออซื้อก็ได้นะ ซื้อนะแม่เอามาไหมเอาตัวเบอร์อ้อนนะตัวเซ่
เอาเถอะ
ดอกนี่บ่มีตัวนั้นเต้มีวะ
tôi cho lì hơn chứแต่ไม่เรียกทาง
ตัวชัดต่อก่อนซ้อนดินดีเขาก็เจ๋มาเยอะ
สวยว่าใส่หู
รู้สายเทพไทยต่อเออนั่นแหละเสร็จนะ
เนาะ
เอาแต่เบอร์ก็ได้นะ
ได้แล้วนั่นลกแล้ว
เอาว่าก็รออย่าจะเพาะตัวนะ
thì tôi tôi thì con thay tỏ sao sai cả đây trả lời chị ลงที่เราเป็นนักสอบด้วยนะสอบ
อ่า
นี่พี่น้องเลยเดี๋ยวนี้เรากำลังจะลกขึ้นไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วทีนี้เราบนมีหม้อต้มน้ำเนาะน้ำเนาะเขาเขา
อย่างนี้ครับปอด
ตัวนั้น
เอาน้ำลงเส้นแล้วเนาะ
เอฟซีนี่เต็มหมดเลย
หกเส้นแล้ว อืม
เธอสองคนนั้น
เปียกแล้วเนาะเปียกมาในนี้เราจุดเลย
บวกไว้นะไปหอกตัวเดียว
เอาไปจุดเลยเนาะ
อืม
ตัวอย่างอัด
ถ้าชาปอดรู้นะ
แยบเวน
เบิ่งวิธีเนาะอยู่ป้าเนาะโดยที่มันมีหม้อ
เบิ่งเด้
ต้มน้ำ
อ
เอาไปจุดในนี้เลยเด้อ
จะป้าได้พูเด้อบ่มีหม้อตัวนานเด้อ
อืม
กินเย็ดคือหมูอยู่คือมาแล้ว
ปัดเด้ปัด
เลยกิน
เข้าเปิด
กินง่าย
ง่ายง่าย
<laughs> เนี่ยจูบเลยเนี่ยจูบเลยนี่เลยนะเนี่ยดูเลยตัวหอก
นี่เจนี่จะมันนายามดียงไกตาเดี๋ยวลีเดี๋ยวนอมาดอนเตาซะไอ้ยงนะ
ยังลบตัวหอก
แต่ก็อย่างนี้นะมอลอง
ตัวนี้ตัวลบอีกเนี่ย
เบามาแรง
อืมมาบอกให้ก็ได้เลยเนี่ยมือเต้าไปเก็บได้
rồi tôi tống lấy tâm chỉ mua tiền này
ตรงนี้วันนี้เนาะ
อืม อืม
มาแรงเปรูบีแล้วแหละมาแรง
นี่เราจะเราจะ เราดอนให้
เบิ่ง เจอเปลือก
ดอนนานนะ
เจอเปลือก
ดอนช่งดอนนานเจอดอนนานช่งนะ Nó xe nó xe để lấy nọ nó đây.
ไข่ ละ
เออ สว่าง
Hậu nó chỉ kia nó. Nó cái
เต็มเลย
chỉ bỏ nó vừa với chiếc tích cho nó này là nó cái cá thì bỏ bỏ như lông phụ của mình thử sải
สิบเอ็ดโมงแล้ววะ
แล้วจักโมง
ท้องเขาคือจะคาดเรากินข้าวเจ้าหั่น
chỉ bỏ nó
อืม
แล้วก็ก่อนนะ
ข้าวแห้งมันบ่มีแห้งอ่ะ
โอเคอันนี้สิบเอ็ดโมงแล้ว เจ้านี่กินมัน
Chẳng là gì tụi nó là chỉ cho lo trong lại chỉ cho lo trong nó chuột cổ kia nó còn nó nó cổ kia nó
อยาก ไว้
รอเลยเด้อ
chỉ lo nó chuột cổ kia nó tới kia rồi. Bây giờ nó giờ tôi lấy lại mình lên trên này cái chọn nông nó giờ tôi đo tao cả
เจ็ดคนรู้สึกก็จะ
ไอ้สี่โต
พ่อมาล่ะมาที่เคอร์ไอตลอดการยิง
อันตอนขึ้นใหม่เนาะ
เออ
มันนั่นนี่เคยยิงกูบ่ถึกบ่
เดี๋ยวเรากลางนี่อ่ะเดี๋ยวกลางนี่
อ่าโอกาสจะนี่
มันขึ้นไปถึงแล้วนั่นนะต้นไม้นะโอ้โห
ขึ้นไปยิงนกอยู่หันบ่เห็นตัวหอกบัดเฮาขึ้นไปแล้วตัวหอกแล่นนำก้น
พอเล่นพอดีก็จะจับ
ห่อมาเคอะเคอะกันยิน
เอา
โอ้เมื่อวานนี้เกือบพดหมูป่าเนาะไอ้น่ะ
อืมเออน้องบ่ซักปืนหันแท้มันมาแล้วเขาลำกองเรียบร้อยแล้วเขาแคกเขาแคกเขาแคกเปิดแล้วแหละ
หลายตัว
อันนี้ได้แล้วก็
เออหวนไปตัว
ก็ไม่หงไม่กันยกมาจ้ะ
เดี๋ยวก่อน
เอาลง
เดี๋ยวนี้แหละเอามาผ่าแล้วเนาะเอามาตัวเลย
พอบางใช่ไหม เด็กกองหันนั่นหนึ่งเด้อเด็กกองหันนะเฮ็ดไทยได้ด้วยไทยได้ได้เบียร์ได้เบียร์กินบ่บ่ได้บ่
กว่า บ่เห็นซ้ำ
เห็นเห็น
เห็น
ไม่เลย
เรา ข้าไม่ไหวกัน ข้าไม่ไหวกัน ให้ให้มันพักเขา เหลือเพื่อนออกเพื่อน ต้องผิดแค่ นี่แล้วก็รอกวนนะ นะ ใช่ จะใช้หน้าเป็นเป็นต่อมาได้นะ นะครับ
กำลังครัวเด้อ พี่น้องเด้อ ใส่เบิ่งเดียวเด้อ ติดตามเบิ่งเด้อครัวเป็นแบบใด
ก็เราไปแค่นั้นนะก็ต่อ เมื่อเกิดเกิดเกิดเนี่ยไทยนะใช่ไหม เนี่ย เป็นห้องอีไปหมดเอ้ยโมโหนะ โมโหนะจีโมโห เออ เขาไปเจอเลย
ซองเนาะ เช่นกันนั่นนะ ซองจะมีร้าน กับข้าวเนาะ อืม
ตั้งที่จะลงเรา โอ้โหชีนะ ล้างหมักล้างหมัก
กำลัง ครัวเด้อนี่นะ
เนี่ย
เอาเลยไปซื้อ
นะ
จับให้คนเดียวเลยเอาไปโตมัน
ทั้งหมดแรงเลย
เบอร์เลเซอร์เลย
น้องเป็นแม่มอด
เดี๋ยวนะ
ปานนี้กัน
หนึ่ง
ปานนี้คน
สอง ไลค์cổ từ quá mà nhỏ
ไปขอให้ลอยเลย
lưu đó thì cả cho lọ con người cũng phụ du ta lên là
อืม เราอยู่ว่าถ้าจิตใจเลยแต่อ๋อหรือเป็นหรือที่เจ็ดเปล่า
Cho nó tôi chia thứ lưu vềของอะไรอ่ะ
ตัวจอซะ
tôi chia thứ này cho cho là
อืมเชียเชียจะซ้อน
นี่จะcho lưu chân này
อืม
ở từ nó mà lưu vậy từ
เนี่ยก็จะเป็นละก็ได้
nó chở ra nó chở ra thì nó bỏ con này thì sẽ nó có cái tay nó có được cái trình chuỗi ạ nó từ lên được nó ừ ừ này là
ได้ละ
tàu này tàu này thì nó có bao nhiêu tàu này ừ ừ nó cái gì này
ได้เด้ออย่างนี้นะที่บ่เป็นได้กินเด้อมีมดเด้อนี่นะ
หมูป่าแน่เนาะ
อืม
ครับครับ
เพราะว่ามันหมูป่านี่โอ้กินอันนี้คักให้
เออเนี่ยท่าละบัดนี้ หัวเขา
กำลังจะเอามาตองเด้อ
เรื่องอะไรมือหมด
เสียหมอ
เป็นต้นเชี่ยวนี้จะเอาไปต้มอืมคือแซ่บเอาไปต้มผักตรงนี้แหละผัก
บ่มีเหลือมือมือบีดเด้อทันสมัยเด้อนี่
คือหมูอยู่ขึ้นมาแล้วมือเนาะมือบิดพอกมีเพียงพุ่นเนาะ
เออ เออ นี่พากำลังเอามาไปตองเด้อ
โตเนี่ยแล้วสองโตเต้นแล้วเนี่ยใจหน่อยจะก็จะบอกเขานะเนี่ยไปเต้นจะเนี่ยไปเต้นมาชั่วไปเราจะลูกช่องให้เนี่ยไปช่วง
โอ้หมอนผมเบิด
โอ้บ่หมด
โอ้หมอน้อยบ่หมดบ่
สองท่อสองท่อเนาะเทื่อเนาะ
เออ
เออแกงอีกท่ออีก
เอฟสองท่อนเด้อสองเทื่อเด้อ
เนี่ยสองไปต่อแล้วก็แล้วก็แล้ว
เสียงอยากให้นั่นเด้อต่อ
ดอกเขา
เนี่ยบ่ครบมันเสื้อไหมเว้น
ก็
เออ
ตานะ
กำลัง
นี่พี่น้องเลยเดี๋ยว
กระดาษพัดไปดิ
ซื้อ
นี้เราเอาซื้อหม้อเลยเนาะเต็มหม้อเลย
แต่หมอยังบ่ยังบ่ให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออนี่
เออ
ยังอีกยังอีก
แซ่บ เต็มหม้อเลยเนาะ
เอ๊ะส่งเทื่อได้บ่ คือเทื่อนวะ โอ้บ่มีน้ำเลยเด้ น้ำแกมนั่นด้า ต้องการน้ำแกมนั่นกินเด้
เต็มหม้อแห้ง
อพี่น้องเด้อ
อือหือ
บ่แห้วอยู่นะเออมันสุกแล้วแทบอีก
อืมได้ละได้ละได้ละสนี่ ติดตามเด้อกินอันเดียวเด้อ
อันเดียว
เบิ่งเด้ออันนี้ก็แม่น
นกเป้าหันวะ
ปิ้นเด้อนี่นะ
นกแซวบ่กินนกแซวมาอีก
โอ้อันนี้มันปิ้นเด้อนบเสียวนั่นบ่กินนบเสียวนั่นน่ะ
มาอีกเนาะ
อืม นี่อันนี้ปิ้นเด้อปิ้นไหลเด้อ ก็เป็นหม้อเด้เนาะเด้อ ส่วนกินนักเดียวเด้อกินนักกันเด้อ เอาเสือนกินเด้อนี่นะ ด้านอันนี้หมดเด้อ กินนั่นเดียวเสร็จเด้อ
เออขอให้นี่ ตะไก่ข้าวไทย
เท่านี้ก็ตาจ้ะ
เจือก็ขาดหมด
มือมือ มือต้นมือข้าวจะเจ๋งอ่ะมือ
บ่
เลย
ข้าวจะเจ๋งต้องชอบไอ้
มือจิกแม่ขาดซ้ำโอ้โห
ต้องเลย
หมูจีด เอาพี่น้องเว้ย ส่วนไปกินอันเดียวเด้อ นี่มันดันเด้อนี่เด้อ แซ่บเด้อ แซ่บเด้อทานอร่อยมากเด้อ ไปเด้อไปอันเดียวเด้อ เพียงเสีย ใช้ช่วงไหนไปกัน
นี่ น้องหมูน้องหมูอ่ะซะจะแช่
หน่อย
เก็บแผลบนได้
อ่าน่าจะ มาเจอเจเจรงจอยตัวนะ <laughs> เบิ่งเด้อดิ
อันเล่งก็พื้นกันแม่เดี๋ยวซีมันทางลาวเสียตอนเปลี่ยนมือ
คือจี
เด้
แซ่บแห้งเด้
ซีทางเราต้นเรียบร้อย
กินเด้อกินเด้อ อะไรกินอันเดียวเด้อ เน่าเด้อ <coughs> โอ้นี่นะเสร็จนะ โอ้เสร็จเด้อนี่นะ
กาเตียดัดถูสิ
กินไหมเสร็จบ่
อืม
เสร็จบ่
เก่า
เสร็จแล้วกินตื้นซะ
ฉันนอนเจ ออกป้อหมูประตามรถสื่อเดียวได้
เนี่ยอืม
อืม
อ่ะ ถ้าตอนนอกหมูนะ อืม เฮ้ยขาดเดียว อืม
สวัสดี ฮะ
ปากกาเทวี
ปลาติดเต็ม
กาเดียว อืม
นอตกกากาเห็นนะ
อืมกาเดียว
ปีกะ
นอกจากมีหมูอ่ะ มันจะฉี่ใช้ปากกานะ
สำหรับบัว
โอเคจนแบบนั้น นี่ปะ นี่เลยนะ บนเขียนเลย นะเกิดปัวเกิด
นี่นะคือเป็นเครื่องเลยอ่ะ
ต่อ ได้ละได้ละ เออ มาบวชบวชนะ จะทำเลยหมดละ ใช้พาพัดเดียวไปกินเด้อเบิ่งเด้อ ซีน ตัวหอกตัวนบ มีโทษยานเด้อมีเจียวพอด
เนาะ
ข้าวเด้อ มา นอเด้อ มากินข้าวนำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
มาได้กินเลยกินเลยกินน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอออย่า มา นั่งเลยนั่งเลยกินเลยกินเลย
มาแบบนี้ครับ
มาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อ
พี่น้องเจ้านะ กิน
โอ้
ข้าวนี่คืนนี้แหละ
ย สุกนะกินเด้อมากินน้ำเดียวเด้อ
พี่น้องกินเด้อ
อ่
มันก็
โอ้ข้าว
า
ข้าวตองเนาะ
เหนียว
จะนอน
ข้าวเหนียวกับ
ถ่ายตลอดติดตลอด อยากไปป่าตลอดหน่อยว่าบ่อยากอยู่เฮือน
<laughs>
กินน้ำ
เอออันนี้ฟาดไปเถอะ เขาปลูกไม่ปลูกเด้อ
พี่น้อง อืม
ช่วยสิติสิเทสิติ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 ติเนาะ เดี๋ยวจะมาสู่เด้อ
นี่
นอต่อตั้งมากินแล้วก็เรา
เอา เว้ยนี่เอ้อุกอมหมดนี่
แต่ที่เราไป
เยอะเบื่อนได้เยอะ
มันก็จะสุดกับเราที่เราต่อ
นี่สกัดต่อชอเลย
กินเอาเลย
ข้าวเหนียวจะไม่ใช่ โอ้ย
โอ้เป็นทนเยอะปะนี่
ได้ท่อนเดียวเลยก็พอใจแล้วอ่ะ
เออเอาทนนี้
มากินข้าวเดียว
กินให้อิ่มเลยพี่น้องเลยแล้วกลับ
ทนนี้ฟาด ฟาดไปเฮ้อ
แล้วก็ขึ้นไป
หมู่คู่เด้อเป็นเพื่อนเด้อ
ขึ้นไปถึงก็ไปยิงง่ายยิงหอก
ทนนี้ฟาดเฮ้อเพื่อนคู่กินเด้อ
พี่น้องก็มาเป็นนำเด้อ
มา
เอามือจิกเอานะบ่เห็นหน้ามันเก่ง
เอาเนี่ยข้าว
นะเดี๋ยวพี่น้องกินนะ
อืม
แม่
ข้าวโตมีวันนี้แหละ
จะให้อยู่นะฉันนะจี มาเป็นนอกนะพี่นอกเขียนนะ
จบ
ละเอียดตาเลยโอ้ก็อีมังนอชัดตาเตียนนะ
เห็นไหม
นอกเลยนอสลับกาเตียนนะ ยันแต่เจ๊เจ๊ยโอลินอที่เจ๊ฉินนอเลยนะยันแต่เจ๊นะ
หนาตัวเด้อ
หลอดน้อยนะยกไปให้กับหลานน้อยกินข้าวป่าเด้อพี่น้อง
อืม
มาแต่น้อยเกเด้อ
ครับเดี๋ยวนะ
สกาเตเตเรียนนะ
เฮ้ยแม่ไป
โดนไปเลย
บ่ ฝากทุกคนกินนะกินอันเดียวเด้อ พี่น้องจะกินบ่หมดเดี๋ยวจะ ยำหลายเด้อนี่
โอ้กินแท้กินว่า
เจ้าสู้ค่อยกินค่อยสู้เจ้ากินเด้อ โอ้เพิ่นเลยอยากกินแล้วมานันเฮาเด้อ นี่ คนน้อยนี่ก็บ่อยากกินชิ้นแล้วเด้อนี่
แย่แย่
<laughs> กินยองละกินบ่ได้ชิ้นเลยเด้อ
ยอมสิ้นละ
นี่นกตัวหอกลาเด้อ
<laughs> มาเบิ่งแต่ชิ้นกินบ่ได้เลยเด้อ
ได้ไปสร้างแล้วแห้งแล้ว
กินเบื่อละ
เห็นแต่เดี๋ยวกินจะหมด
<laughs> นี่เบิ่งแม่ตัดแต่เลยก็ตัดแต่นานเออนักแก่
สุดหอกป้ายอัน ได้ฟานซีตู้เดียวได้ฟาน
เด้อพี่น้อง
หอกได้ร้อยป้าย หอกได้หก
กินแล้วยองละ สองคนนี่นะ นี่
ยอมละ
ยองละกิน พอเจอแท้ๆแล้ว
มา ไปตัวห้องห้องเลยไปใหญ่
เอาเอาเท่เอาว่าได้สวัสดี
อืม
ตัวเด้อโอ้
นี่ ได้ก็ส่งมา
เอาจนหมดอันนะบ่ยอม
ได้ก็ส่งมานะ อืมกันนะ
ไปไม่โซเอาเที่ยวว่าเด้ เนี่ยก็บ่หมดเด้อ ยังแต่สามคน สู้เดียวเด้อ <laughs> เอาไม่เอาต้นไหม ผู้เลยสนใจนี่ติดตามเด้อไปนั้นกันเด้อ
อยากซีดินะใส่มันเท่าคั่วแล้วใส่หน่อยแล้วนี่บ่มกสุกมาปะมีพอกินเลยนะ โยนทีมเบิ่งสินฟันย่อซีตู้พัน
<laughs> ได้สี่ตัว
เอ อพวกเขาเขาได้บัดว่ะ
คือปีก้อนปีก้อนเนี่ยไปนี่ฟานตัวนี้หมูสามตัวเอามา
เดี๋ยวเขาได้บัดเลย
กองบนเดียวนั้น
มาบัดจกกดเตอร์ทั้ง
อืม
อ๋ออ๋อถ้าบัดบัดทานอีกแล้ว เก่ง
กินเด้อกินเทกินบ้าเด้อ
ฟานยังลายอยู่พุ่น
นี่บ่กินนะค่อยเอาต้นเด้อ
แต่ก็เด้อก็มี
ฝากมือพี่น้องเด้อนี่นะ
เอาขึ้นไปยิงบัดยิงแหละปักดึงปักดึงปักอ้าวต้องมังให้
<laughs>
มันคิดว่าบางมอนนะ ลัดไปทางเนื้อสักบางมอนบ่จวบ